มาช่วยเหลือดูแลและให้กำลังใจเราเสมอเลยค่ะ
ค่ะและสิ้นปีนี้โรงเรียนเราจะมีงานอะไรนะคะครูกีคะ
งานสมาคมศิษย์เก่าค่ะ เชื่อว่าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะคะ ไม่น้อยกว่า 80%เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนครไทยค่ะ
ค่ะจึงขอใช้โอกาสนี้นะคะได้เชิญชวนศิษย์เก่าโรงเรียนนครไทยนะคะ ได้ร่วมงานศิษย์เก่าค่ะ จัดในวันที่เท่าไหร่นะคะ
ปีนี้นะคะเราตกผลึกกันกำหนดการจัดงานไว้วันที่ 30 เดือนธันวาคมนะคะเพราะว่าตอนแรกปกติเราจะจัดกันในเดือนพฤศจิกายนนี้แหละค่ะ แต่ว่าเราติดงาน ปักธงชัยเนื่องด้วยปีนี้งานปักธงชัยเนี่ยขยับมาจนเกือบสิ้นปีสิ้นเดือนนะคะขออภัยค่ะ ขยับมาเกือบสิ้นเดือนเลยทำให้เราไม่สามารถจัดงานสมาคมได้ เราต้องทุ่มเทให้งานอำเภอก่อนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะ ที่ศิษย์เก่าโรงเรียนนครไทย จะได้เดินทางกลับจากกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดนะคะ จะได้มาร่วมงานศิษย์เก่าโรงเรียนนครไทยกันอย่างล้นหลายค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่รั้วโรงเรียนนครไทยของเราล่วงหน้าเลยค่ะ